Dance.
สวัสดีครับ เจอกันกับพวกเราอีกแล้วในช่องทำมั่วครัวเราเอง วันนี้พวกเราจะพามาทำนี่ครับ พล่ากุ้งนะฮะ เราไปเกาะติดสถานการณ์ความมั่วกับเชฟโชบี้และผู้ช่วยลูกี้ได้เลยครับ Let's go นี่ฮะเราก็มาเจอกันในครัวทำมั่วของเรา ทำไมวันนี้ หน้าตาแปลกๆผู้ช่วย นี่เชฟโชบี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับเชฟ
แล้วเชฟไปไหนฮะ
เชฟเมาค้างเมื่อคืนครับนอนอยู่ในห้องนุ่น
ยังเมาค้างนอนไม่ตื่น
ใช่ครับเมาค้างอยู่
อือหือตายแล้ว อย่างนี้แย่แล้วเรามาดูกันเลยเดี๋ยวฮะวัตถุดิบเรา นี่ก็กุ้งของเรา กำลังเขาเรียกน็อกน้ำเย็นฮะเราก็ลวกมาที่เรียบร้อยเอามาน็อกน้ำเย็น วัตถุดิบก็มีเครื่องปรุงของเราน้ำตาลฮะชี้น้ำตาลอันไหนฮะน้ำเชื่อม
อันไหนวะ
อันนี้
อันนี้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 เดี๋ยวนะ
น้ำเชื่อม
น่าจะอันนี้
น้ำเชื่อมฮะน้ำปลาครับ
นี่นี่นี่
น้ำปลานี้
อ่ามะนาวน้ำมะขามเปียกฮะ
นี่ นี่ครับ
ผักก็มี นี่ฮะผัก อันนี้ก็เป็น
ไม่รู้ครับไม่รู้จัก
ผักชีฝรั่ง อันนี้มะใบมะกรูดนะฮะอันนี้ต้นหอม
นี่
อันนี้หอมแดงตะไคร้พริก แล้วก็ เสือกเอ้ยไม่ใช่สาระแหน่ฮะไม่ใช่
เดี๋ยว
อ่ะปรุงกันเลยฮะ
โอเค
เชิญชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคนก่อนคนก่อน เอาให้ละลายก่อน
เชฟเราเหลวไหลขึ้นทุกวันนะมีเมาค้างไม่มาทำกับข้าวอือหือ ผู้ช่วยขึ้นแท่นแทนแล้วเนี่ย ควรนานเกินไปแล้วผู้ช่วยจะได้กินไหมฮะ
โอเคแล้วเราก็ใส่พวกที่เหลือเลย ใส่เลยครับ ใส่ ที่เหลือเลย
เออตัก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 
ตักเอาห้าช้อนพอไม่อย่าเอาเม็ดเอาแค่น้ำพอ สองช้อนครับ โอ้โหมีเม็ดด้วย ช้อนนี้นะ โอเคได้แล้วครับ ใส่กุ้งเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ
ไม่ใส่
คนเข้ากันแล้วเราใส่ตักกุ้งใส่เลย สะเดาะน้ำ โอ้ไม่มีใครเล่นด้วย
น้ำสะดัด
เดินครับ
คืออะไรวะ
สะเดาะน้ำไง มันต้องเสด็จไม่ใช่เหรอ โธ่
เล่นอะไร
จะเล่นสะเดาะเอ้ยเสด็จ โอเคเราใส่กุ้งเรียบร้อยแล้วก็คนให้เข้ากันนะทุกคน
คนให้เข้ากันดีครับไม่ใช่แกว่งเล่นฮะคนนี่ฮะคนเอ้ย สมุนไพรตามไป
เลย ตะไคร้ก่อน ไม่รู้ใส่อะไรก่อนแต่ใส่ไปก่อนเลย พริก
หมด
หมดเลยเผ็ดไหมวะเนี่ย แล้วนี่หอมชมพู
หอมหวน
หอมแดงฮะ
เอานี่สีชมพูนี่
หอมแดงฮะผู้ช่วยไม่ตลกฮะ
อันนี้อะไรวะ
ใบมะกรูดฮะมะกรูดซอยฮะ ซอยหกด้วย
ผักชี
อันนี้
ผักชีฝรั่งฮะ
ชี ฝรั่ง
เรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกอะไรครับ
ผักชีชาวต่างชาติฮะ
ครับ โอเคอันนี้ต้นหอม เอาแล้วผักชีไปไหน
แล้วก็กวน
กลวนกลวน
ที่เหลือจัดจานรอทานได้เลยฮะ Let's go
สาระแหน่โรยหน้าโอ้โหอะไรเนี่ย โรยหน้าอาหารสิ โรยหน้าอะไรนะ โอ้มาโถเอ้ย
ได้มาเรียบร้อยไม่รอช้าฮะ
อดกิน
ยัด
ไปกิน เลยมาเอาเดี๋ยวเผ็ดนะ นี่ให้เด็กครับคน
ไม่โดนแน่
เอาทุกคนให้เด็กครับ
อืมเปรี้ยวจี๊ดเผ็ดจัด อร่อยมาก
นี่นี่ดูดดูดมาเดี๋ยวดูนะ
ผู้ช่วยไม่ธรรมดาฮะ ผู้ช่วยไม่ธรรมดาจริงๆฮะ
พี่มินเติมโคเติมเติมมันนั้นให้เธอหน่อย
ได้เลย
เดี๋ยวจะก็ไปเลยได้เธอ
ไม่ใช่
ก็ก็อยู่ตรงนั้น
เทปแม่ง เมาค้างไม่ตื่นอีกเทปป่านนี้
ไหนนะ เจอแหละ จะก่อนกินอันนี้
นี่นี่แหละ
อร่อยไหมต้องทำ
อร่อยไหม
ยังเลย
เออทำไมพริกเยอะขนาดนั้นน่ะอันนี้ไหม นี่พริกน้อยอันนี้มาอันนี้พริกเยอะมาเดี๋ยวกินให้
อืม เอาช้อนมาตั้งเยอะตั้งแยะใช้มือซะงั้น
อืม
แต่ละคน <laughs> คู่ใจเอาช้อนมาเพื่ออะไร แขกรับเชิญ
อืม
ไหนไหนมีอะไรกินบ้างเนี่ย
โอ้โห
โอ
โอ้
ยน้ำอ่ะ
้ ย
พุงนำมาเลยครับ เข้ากล่องแป๊บหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
สวัสดีครับ
เก้าอี้เก้าอี้นั่งให้เรียบร้อยโอ้โห
หนักไปหน่อย
โอ้โห สุดยอดสุดยอดแล้วเชฟ เชฟครัวทำเมื่อของเรา
ใครทำเนี่ย
ช่วยผู้ช่วยฝีมือผู้ช่วยเอง
ผู้ช่วยโลกี้
น้ำครับน้ำน้ำครับ
โอ้โห
น้ำเสิร์ฟเรียบร้อย
เจ๊กหวย
ฮ่า เด็ดจ้า โอ้โห
รู้สึกมีแหง
ผมไม่ต้องเข้ากล้องเลย
มาเข้ากล้อง
มา
เข้าไม่ได้แล้วมีผู้ทำรอทำลายขากล้องเรา
เอ้า
นั่งเลย นั่ง
อืม
นั่ง อันนี้ของใครนี่
ไม่ใช่ของเราดิ
โกหกอะของพิธีแน่เลย
เท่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 
เดี๋ยวก็แบวน้ำ
เดี๋ยวนะ
เผ็ดเหรอ
มันไม่เผ็ดนะ
นี่ผัก
อืมผักลงจานเรียว
โอ
ไปลื้อมาทำไม้ ไปลื้อผักออกมา
ผักไม่กินเดี๋ยวลือเล่น เอ้ยกินกุ้งนี่
ก็ให้มาลองจาน
เออเขาให้ทำ
ช้อนมีไม่ใช้ใช้มือนะครับ
ไม่หรอก
เตรียมช้อนมาเรียบร้อย ไป
กินไป
ใช้มือซะนะ นี่มีคนใช้ช้อนแล้วกูหยุด
แก้แห้ง
ดูดูหน้าเชฟโทบี้เรา
อาบังไปไหนครับวันนี้อาบังไปไหน
หนวดเขายังเหมือนเดิม
อ้าว แล้วนายนั่งยังไงเนี่ย
แต่เพิ่มเติมคือความเมาอะ ต่างหรือยังก็ไม่รู้เลย
เติมเข้าไปอีก
อาบังไปไหนครับวันนี้
บังไปไหนว่าบัง
อบังไม่ว่างวันนี้อบัง
บังหรือว่าบังเมาค้างอีกคนหนึ่ง
เอ้ยนั่งไม่ได้
บังบังน่าจะนั่งรอดูคลิปอยู่แน่เลย
เช่นเคยนะเรา วันหยุดเด็กๆนี่ไง
ไม่ให้หยุดนะ
สมาชิกเพียบ
ปิดเทอม
ปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมแล้วด้วย
ที่เราอยู่ในช่องอะไรกันนี่ มีใครรู้มั่ง มีใครรู้มั่ง พูดพูดดังๆมีใครรู้มั่งนี่เราอยู่ในช่องอะไรนี่เราทำรายการอะไรกันอยู่ช่องอะไรกันอยู่นี่
พูดดังๆเลยชื่อช่องอะไรช่องอะไร ช่องอะไร
เผ็ด
ช่องเป็ดไม่มี ไม่มีในปัจจุบัน
ช่องอะไร
อย่าบอกว่าช่องคลอดนะ
<laughs> หานะ
ฮาเลยนะช่องคลอดนะ
ช่องไหนนี่อยู่ช่องอะไร
ครับบัง
อันนี้ก็เลอโชว์อีก
ช่องอะไร
ช่องอะไร
เออช่องอะไรครับตอนนี้ เฮ้ยอยู่ช่องอะไร
เผ็ดเผ็ดเผ็ดนี่นี่ ว้ายฮ่าฮ่ากง ขับรถอากงปัน อากงลองปั่นให้ดูหน่อย อากงปั่นเลย
ปั่นไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้อากงปั่นได้เลย อากงมาปั่นเลย
นั่งนั่ง
ที่เดิมมะม่วงต้นเดิมใบเดิม
เดี๋ยวจะกี่ที
เพิ่มเติม คือความเมา
เออ
อ้าว
เติมเติม
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เพิ่มเติมคืออะไรหล่นตอนนี้
เมื่อกี้อากง
เผ็ดใช้ได้
โอ้เผ็ดเผ็ดมาก
ให้ดี
เบา
แล้วพวกนี้มันกินได้ไงวะ ไม่เผ็ดเหรอ
ไอ้
ๆกินคำหนึ่งน้ำคำ
ให้น้ำ
เฮ้ย
น้ำตามคำหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ดี
เฮ้ย
น้ำหมดทีนี้
สดน้ำ
เฮ้ย
เผ็ดยังไม่หายเลย
ต้มต้มต้ม ลุกขึ้นก่อนนี่สายยังสายยัง
วันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะแต่มีเอฟเฟกต์คนทางบ้านนะ คนทางบ้านเขาแบบ
เราเราเราถ่ายทำผิดที่ไปหน่อยอะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> มาผิดจุด เดี๋ยว
ถ้ามีทุ่งนานี่เราก็จะไปนั่งทำกันกลางทุ่งนาเลย
ได้
ฝากช่องหน่อยเร็ว ฝากช่องหน่อย
ยังไม่หายอีก
<laughs>
แล้วไงกินไม่ได้หมดเลย
พอยัง เอายัง ลายัง
หมดแพ้เผ็ด
เรียบร้อย งั้นให้เชฟลาเลยแล้วกันมาช้าสุด
ยังไม่หาย
เออเชฟไหนๆก็ถ่ายโทษหน่อยเชฟ ฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
อืม
ยังไม่หาย
ฝากเนื้อ
ลาเลย
อีก
ฝากตัวหน่อย
ลาเลย
ลาเลย
ลาไปไหน
เดี๋ยวเอาใบลามา เขียนใบลาก่อน
ออก ออกเลยไหม ลาออกเลย ลาออกแล้ว
ฝาก ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับในช่องทำมั่วครัวเราเองครับบ๊ายบายเฮ้ย
เดี๋ยวพอเราเอง ใบลาไม่มีวันนี้
เผ็ด
เนี่ยใบลา
แห้งแห้ง